สวัสดีครับ วันนี้พอดีเครื่องปริ้นนะครับ มีอาการ P08 นะครับ P08 นะครับของเครื่อง G2010 นะครับ อาการนี้นะครับ ก็คือซับหมึกเต็มนะครับ วิธีการเคลียร์ซับหมึกนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ และรุ่น G3010 นะครับ ตัวนี้เป็น 2010 มันมีลักษณะการเคลียร์ซับหมึกคล้ายๆกันนะครับ ของ Canon นะครับ ถ้าเกิดอาการนี้ขึ้นมาให้เราปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องปุ๊บนะครับทีนี้นะครับ วิธีการเคลียร์ซับหมึกนะครับ ข้อควรระวังนะครับของการเคลียร์ซับหมึกนะครับ เราเข้า safe mode ห้ามกดผิดเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้ากดผิดปุ๊บมันจะล็อก ROM นะครับ มันต้องไป flash ROM ใหม่นะครับ เกิดความยุ่งยากลำบากอีกนะครับเราต้องทำตามขั้นตอนนะครับวิธีการนะครับ ให้กดปุ่มคีมล็อกไว้1ครั้ง แล้วก็กดปุ่ม power ครับปุ๊บ แล้วก็กดปุ่ม stop exit นะครับ5ครั้ง 1 2 3 4 5 ปล่อยพร้อมกันครับรอสักพักหนึ่งครับ เครื่องมันก็จะกระพริบครับเมื่อมันหยุดเป็นไฟเขียวแบบนี้แล้วนะครับ ให้กดปุ่ม stop exit stop ตรงนี้นะครับ อีก5ครั้งนะครับ 2 3 4 5 แล้วก็กดปุ่ม power ครับรอเครื่องทำงานแป๊บหนึ่งครับเมื่อมันเคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นพิมพ์กระดาษลงมาอีก1แผ่นนะครับ เนี่ยนะครับ d เท่ากับ 000.0 นะครับ คือเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดปุ่ม stop อีก3ครั้งนะครับ นี่นะครับ 1 2 3 แล้วก็กดปุ่ม power ครับมันก็จะปริ้นใบรายงานออกมานะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็ปริ้นใบรายงานออกมาปุ๊บแสดงว่าเรียบร้อยแล้ว นะครับให้กดปุ่ม power หนึ่งครั้งครับปั๊บ เมื่อกดปุ่ม power ปุ๊บ มันก็จะดึงกระดาษลงมาอีกนิดนึงนะครับนี่ครับลงมานิดเดียว นะครับ ทีนี้เราก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องปกติปั๊บ มันก็จะดึงกระดาษลงมากระดาษที่ว่าดึงไปนิดนึงนะครับดึงออกมานะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือการเคลียร์ซับหมึกนะครับของรุ่น G2010 นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เครื่องปริ้นใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับนี่ครับ โอเคครับ